มาดูห้องเครื่องกันค่ะ
นะเป็นไง นี่ขนาดเดิมๆเลยนะ ปิ๊งมากเลยนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลย แก้มซ้ายเช่นกันเดิมๆนะคานหน้าเดิมๆนะครับ รูกลมความสวยเพจเดิม rivet เดิม marker อยู่ครบอยู่ถ้วนเลยนะ ฝากระโปรงเดิมๆเช่นกันรูกลมความสวยติ๊กเกอร์อยู่ครบอยู่พร้อม เลอะฝุ่นนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวกันการใช้งานมาแค่เพียง 182,692 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อายุนำ17 ปีนะ ถือว่าใช้น้อยเลยครับ
พี่จมรจะไปทำการโอนเปลี่ยนมือนะคะ จากเจ้าของเดิมมาเป็นพี่จมรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคันนี้เราจะใช้ป้ายทะเบียนนี้แหละนะคะ เดี๋ยวพี่จมรจะไปโอนที่ชัยนาท
ได้เลย
นะคะ เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ
สวยนะ
อันนี้ก็ขออนุ
อันนี้เขาขอเขาไว้เลย <laughs> ขอไว้เลยครับ
ใช่ก็ขออนุรักษ์ไว้เลยเนาะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะซื้อคันนี้ต่อไปก็เอาเลขนี้ไปด้วยละกันนะคะ
ใช่
เดี๋ยวพี่จมรจะไปทำการ
กอไก่คอควาย97ครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปโอนที่จังหวัดชัยนาทเลยนะคะเนื่องจากว่าท่านเจ้าของเองเขาก็ซีเรียสแล้วก็มีความระมัดระวังเรื่องเอกสารมากๆด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็ไปโอนกันที่นู่นก็จะได้สบายใจหายห่วงนะคะ สบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ นี่ก็เป็นภาษีปี 69 เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูสภาพสีแบบรวมๆนะคะ นี่สีบอลแชมเปญ two-tone นะคะ นะสีก็จะเลื่อมๆแบบนี้ แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จมรก็คงจะต้องไปเพิ่มความฉ่ำอีกนะคะ อีก step หนึ่งด้วยเนาะเพราะว่าเรามองด้วยว่าจากสภาพสีเดิมแบบนี้นะคะ ถ้าไปเพิ่มความฉ่ำเนี่ยก็น่าจะมีความสวยงามมากกว่านี้นะคะ ค่ะจากนี้ไปนะคะ เราก็จะเริ่ม renovate นะคะทำคาสปาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ดูแลช่วงล่างนะคะ ปูพรม VIP นะเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องสายพานแอร์ต่างๆ แล้วก็อีกมากมายหลายรายการค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ในราคา 299,000 บาทนะคะ ราคานี้ครบจบเป็นรถสวยพร้อมใช้ได้ทันทีค่ะ